ทุกคนเชื่อไหมครับว่ามีแบรนด์อยู่แบรนด์หนึ่งนะครับที่เขาเนี่ยบอกว่าเขาจะไม่มีทางใช้สารพวกนี้เด็ดขาด ซึ่งแบรนด์นั้นนะครับเป็นแบรนด์ที่มีชื่อว่า Her Hyness นั่นเองครับกัสใช้ตัวนี้แล้วไม่มีอาการแพ้ ไม่มีอาการคัน ไม่มีอาการสิวเห่อไม่มีความแบบระคายเคืองอะไรใดๆเกิดขึ้นมาเลยนะครับแบรนด์นี้เขาคือใครนะครับทำไมเขาถึงกล้าที่จะเปลี่ยนโลก และผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยมันดีจริงๆไหมวันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องที่เราไม่ค่อยได้พูดกันเท่าไหร่ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของสกินแคร์ที่ช่วยในเรื่องของการรักษาสิวนั่นเองซึ่งช่วงที่ผ่านมากัสแทบไม่ได้เอามาแบบรีวิวจริงๆจังๆเลยถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นอะไรที่กัสหยิบมาพูดเนี่ยจะต้องเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆจริงๆซึ่งตัวที่กัสพูดในวันนี้เนี่ยเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆครับเพราะอย่างนี้ทุกคนถ้าสมมตินะฮะว่าเราไปไม่ต้องสมมติแหละคือเรื่องจริงเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราไปดูผลิตภัณฑ์รักษาสิวในท้องตลาดเนี่ยเราก็มักจะเห็นพวกสารสกัดหรือว่าแบบพวกส่วนผสมเดิมๆอย่างเช่น BHA AHA Retinol Benzoyl Peroxide ต่างๆนานาอะไรพวกนี้จะเป็นชื่อที่ฟังกันแบบคุ้นหูกันมากๆเลยถูกต้องไหมครับแต่ว่าทุกคนเชื่อไหมครับว่ามีแบรนด์อยู่แบรนด์หนึ่งนะครับที่เขาเนี่ยบอกว่าเขาจะไม่มีทางใช้สารพวกนี้เด็ดขาดซึ่งแบรนด์นั้นนะครับเป็นแบรนด์ที่มีชื่อว่า Her Hyness นั่นเองครับแบรนด์นี้เขาคือใครนะครับทำไมเขาถึงกล้าที่จะเปลี่ยนโลกและผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยมันดีจริงๆไหมวันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังครับ Her Hyness เนี่ยถ้าเกิดว่าเราพูดกันแบบพูดชื่อแบรนด์เฉยๆเนี่ยบางคนก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูกันใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าสมมติกัสเปิดรูปนี้ขึ้นมาให้ทุกคนดูปั๊บทุกคนน่าจะพอคุ้นตากันมาบ้างแหละเนาะไม่ว่าจะเป็นผ่านทาง ad โฆษณาต่างๆหรือว่าผ่านทางวัตสันเนาะเพราะว่าในวัตสันเนี่ยเขาก็จะมีเป็นแบบ shelf ของเขาขึ้นมาอันนึงเลยก็เห็นประจำเลยนะครับจุดเริ่มต้นของ Her Hyness เนี่ยครับทุกคนเกิดขึ้นมาจากพี่แอลนะครับที่เป็นเจ้าของแบรนด์เนาะซึ่งพี่เขาเนี่ยต้องบอกก่อนนะว่ากัสเองเนี่ยได้ไปฟังพี่เขาเล่ามากับตัวเองเลยนะครับซึ่งรู้สึกว่าแบบเป็นเกียรติมากจริงๆแล้วก็เรื่องราวหรือว่า story ของแบรนด์เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆก็เลยรู้สึกว่าอยากจะหยิบมาพูดในวันนี้นั่นเองเรื่องราวก็คือว่าพี่แอลเนี่ยคือเขาก็บอกกันเนาะว่าเขาก็เป็นเหมือนกับคนทั่วไปเหมือนกับที่ทุกๆคนกำลังเป็นอยู่ตอนนี้เลยคือว่าตอนเด็กๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้ผิวดีครับคือผิวพังมากแล้วก็เป็นสิวผิวแพ้ง่ายนั่นนี่นู่นคือเป็นเหมือนกับเราทุกคนนั่นแหละแล้วก็พยายามที่จะรักษาเหมือนกับเราทุกๆคนเลยรักษาทั้งแบบสกินแคร์ทั้งใช้ยาทั้งหาหมอทั้งแบบไปคลินิกกดสิวนั่นนี่นี่นู่นซึ่งมันก็ไม่หายครับจนถึงขนาดที่ว่ามีเพื่อนเขาคนนึงเนี่ยแนะนำให้พี่แอลนะครับไปทำทรีทเมนต์ AHA แบบเข้มข้นทุกคนเชื่อไหมครับว่าพี่แอลเนี่ยเขาทำระยะเวลายาวนานมากให้เดากันว่ากี่ปีระหว่าง3ปีกับ5ปีติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยนะครับเขาทำยาวนานถึง5ปีเลยทีเดียวครับซึ่ง5ปีเนี่ยมันเป็นระยะเวลาที่ถือว่ายาวนานมากนะเอาเป็นว่าถ้าเทียบกันง่ายๆเนี่ยก็คือเหมือนกับจบหมออ่ะนึกภาพออกป่ะหรือว่าแบบจบครูอะไรอย่างนั้นกันเลยทีเดียวอ่ะ ซึ่งถามว่าหน้าใสขึ้นไหมหน้าใสขึ้นครับแต่ว่าสิ่งที่ตามความใสมาด้วยเนี่ยก็คือผิวบางครับทุกคนคือพี่แอลเนี่ยบอกว่าผิวเขาบางถึงขนาดที่โดนเหงื่อตัวเองยังไม่ได้เลยอ่ะคือโดนเหงื่อแล้วก็แบบมีความแสบแดงคันบางทีก็ขึ้นแบบว่าเป็นสิวผดสิวผื่นอะไรพวกนี้ขึ้นมาแบบเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็จากเรียกได้ว่า พังอยู่แล้ว ตอนนี้ก็เหมือนแบบว่าพังหนักกว่าเดิมเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็คิดว่ามันคงจะดีขึ้นมั้งเพราะว่าแน่นอนว่าไปทำแบบถึงขนาดคลินิกถึงไปหาหมออะไรขนาดนั้นเนี่ยมันก็คงจะต้องดีขึ้นบ้างแหละอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำต่อเนื่องยาวนานมากๆอย่างที่บอกไปว่า 5 ปีใช่ไหมจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งนะครับที่พี่แอลเนี่ยเขาจะต้องไปร่วมงานนะครับกับบริษัทเครื่องสำอางและสกินแคร์ top 3 ของโลกนะครับที่ต่างประเทศเขาบอกว่าจุดนี้แหละเป็นจุดเปลี่ยนของพี่เลย เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะรักษากับหมอคนเดิมได้อีกต่อไป ไม่สามารถมาทำทรีทเมนต์ทุกอาทิตย์ได้ ไม่สามารถใช้ยาเดิมๆได้อีกแล้ว ทีนี้จะทำยังไงดีอะพี่แอลเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจที่จะเลิกรักษาตามคลินิกหรือว่าไปหาหมอต่างๆนานา แล้วก็เริ่มที่จะมารักษาด้วยตัวเอง โดยสิ่งที่พี่แอลศึกษาเนี่ยก็คือสิ่งที่เรียกว่า sustainable beauty หรือว่าความงามอย่างยั่งยืน หรือความงามที่ยืนยาวนั่นเองครับ เล่าให้ฟังแบบกระชับกระชับนะครับ sustainable beauty เนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยรักษาตัวเราเองนะครับให้ผิวของเรามีความแข็งแรงมากขึ้น โดยไม่ใช้ยาหรือว่าใช้การทำทรีทเมนต์ต่างๆ นานาที่มันจะมีผลข้างเคียงต่อผิวของเรา เพื่อให้ผิวของเราเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นอย่างจริง ๆ แล้วก็จะได้มีผิวหน้าเนี่ยที่มันใสอย่างยั่งยืนแล้วก็ยาวนานนั่นเองครับ ซึ่งคำว่า Her Highness นะครับ บางคนอาจจะอยากรู้กันแล้วเนาะว่า เอ๊ะ Her Highness เนี่ยมันหมายความว่ายังไงกันนะ มันมีความหมายหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไง มันมีความหมายครับทุกคนคำว่า Her Highness เนี่ยเป็นคำที่เหมือนกับพี่แอลเนี่ยเขาตั้งขึ้นมาจากส่วนผสมที่เป็นนางเอกของแบรนด์เขาก็คือสิ่งที่เรียกว่า Royal Jelly นั่นเอง Royal Jelly เนี่ยทุกคนถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปในสมัยก่อนเนาะมันเป็นสิ่งที่หายากมากๆ แล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้มีใช้กันแพร่หลายทั่วไปอะแล้วก็ที่สำคัญคือมีราคาสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะใช้ได้เนี่ยก็มักจะมีแต่เจ้าหญิงองค์หญิง ความแบบราชวงศ์อะไรต่างๆ นานาพวกนี้นั่นเอง พี่แอลเขาก็เลยนำคอนเซปต์ของตรงนี้เนี่ยมาตั้งเป็นชื่อแบรนด์ที่ชื่อว่า Her Highness นั่นเองครับ แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเรามองกันที่คำว่า Highness เนาะ Highness เนี่ยถ้าเกิดเขียนตามถูกต้องตามไวยากรณ์ต่างๆนานาเนี่ยมันก็จะต้องเป็น HIGH ถูกต้องไหมครับ แต่ทีนี้เขามีการเล่นคำครับ ก็คือเปลี่ยนจาก HIGH เนี่ยเป็นคำว่า HY เฉยๆ ซึ่งมันก็ออกเสียงว่า high เหมือนกัน แต่คำว่า high คำนี้เนี่ยไม่ใช่แค่การเล่นเสียงเฉยๆนะ มันมีความหมายเหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นความหมาย 2 ความหมายด้วยกัน เพราะว่ามันมาจาก hydration ที่แปลว่าความชุ่มชื้นนะครับ ซึ่งความชุ่มชื้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นพื้นฐานหนึ่งของผิวที่ดีอยู่แล้วเนาะ แล้วก็มาจากคำว่า hygienic นะครับ เพื่อที่จะสื่อสารว่าแบรนด์ของเขาเนี่ยเป็น clean beauty brand นั่นเองครับ แต่ทีนี้ทุกคนจำได้ไหมครับ เมื่อตอนต้นที่กัสบอกไปเนาะว่าเขาเนี่ยจะไม่ใช้สารอะไรที่มันเป็นสารแบบ basic หรือว่าสารที่ใช้กันทั่วไปอย่างพวกแบบ BHA AHA retinol benzoyl peroxide ต่างๆนานาเขาจะไม่ใช้สารพวกนี้ ไม่ใช่ว่าเขา anti หรือว่าอะไรใดๆนะฮะทุกคน แต่เขาบอกว่าสารพวกนี้เนี่ยมันเป็นสารที่ใช้แล้วมันเห็นผลจริง ๆ คือใช้แล้วสิวหายจริงๆนั่นแหละ เพียงแต่ว่าถ้าใช้ไปในระยะยาวเนี่ยมันอาจจะก่อให้เกิดผลข้างเคียงต่างๆนานาได้ อย่างเช่น อาจจะมีการระคายเคืองเกิดขึ้น ซึ่งการระคายเคืองเนี่ยมันก็จะส่งผลให้เราอาจจะต้องเกาหน้าจับหน้านั่นนี่นู่น แล้วก็อาจจะติดเชื้อแบคทีเรียที่มันไม่ดีเข้าไปอีก แล้วมันก็เลยจะทำให้เกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่า สิวขึ้นมาอีก มันก็จะเป็นวงจรซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาอย่างนี้นั่นเองพี่แอลเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ใช้สารพวกนี้นะครับแล้วก็ไปใช้สารอีกรูปแบบหนึ่งที่เขาเรียกว่าสารสกัดทางเลือกแทนนั่นเองครับซึ่งสารสกัดทางเลือกที่เขาเลือกมาเนี่ยนะครับก็เป็นสารที่มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็เห็นผลได้เทียบเท่าหรือว่าบางตัวเนี่ยก็แอบจะดีกว่าพวกสารที่ใช้กันอยู่ทั่วไปด้วยซ้ำแต่ที่สำคัญก็คือว่ามันอ่อนโยนมากแล้วก็ไม่เกิดผลข้างเคียงอย่างเช่นการคันหรือว่าการระคายเคืองหรือว่าผิวบางอะไรพวกนี้เหมือนกับพวกที่สารพวกนั้นเนี่ยทำนั่นเองครับทีนี้นะครับเราเชื่อว่าบางคนอาจจะกำลังสงสัยหรือว่าอาจจะกำลังงงๆกันอยู่ว่าเอ๊ะสารทางเลือกคืออะไรไม่เคยได้ยินเลยแล้วเราจะสามารถหาอะไรมาแทนพวกที่มันแบบดีๆอยู่แล้วได้หรอนะฮะก็จะบอกว่าได้นะครับอย่างเช่นผลิตภัณฑ์ที่กัสบอกไงเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มการรักษาสิวก็จะมีพวกเรตินอลนะครับ BHA หรือว่า salicylic acid ใช่ไหมแล้วก็จะมีพวก benzoyl peroxide แล้วก็รวมไปถึง tretinoin อะไรพวกนี้ด้วยนั่นเองเนาะซึ่งสารพวกนี้แน่นอนมันเห็นผลแหละแต่ว่ามันก็มีผลข้างเคียงได้เขาถึงได้บอกไงว่าถ้าเราจะใช้สารอะไรพวกนี้เนี่ยจะต้องทากันแดดให้มันดีๆนะแล้วก็จะต้องมีการใช้แบบมอยเจอไรเซอร์ที่มันมีความเข้มข้นด้วยนะเพื่อป้องกันไม่ให้แบบว่าเกราะป้องกันผิวเราเสียนั่นนี่นี่นู่นอะไรแบบนี้นั่นเองแต่ทีนี้ด้วยความที่ว่ามันดีจริงแต่ว่ามันก็มีผลข้างเคียงมันก็เลยทำให้พี่แอลเนี่ยเขาเกิดข้อสงสัยมาว่าเอ้าในเมื่อเราจะรักษาสิวในเมื่อเราอยากจะหน้าใสแล้วเนี่ยทำไมเราจะต้องมาทำลายเกราะป้องกันผิวด้วยคือใช้มันดีจริงแต่ว่ามันก็ต้องคอยระวังอะไรต่างๆนานาเยอะแยะมากมายมันเป็นไปได้ไหมที่เราจะทำผลิตภัณฑ์ที่มันดีแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะมีผลข้างเคียงอะไรมันก็เลยเกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่าสารสกัดทางเลือกอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้นั่นเองซึ่งในกลุ่มของผลิตภัณฑ์รักษาสิวเนี่ยพี่แอลนะครับเขาก็ได้ออกมา2ตัวด้วยกันที่กัสได้ลองใช้นะครับก็คือ Prebio Complete Anti Acne Serum นะครับแล้วก็เจลแต้มสิว Prebio Complete Acne Spot Treatment นั่นเองซึ่งทั้ง2ตัวนี้ก็ใช้มาประมาณ3สัปดาห์แล้วนะครับในส่วนของการรีวิวว่ามันเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวเราว่ากันในตอนท้ายเนาะแต่ว่าตอนนี้มาพูดถึงส่วนผสมกันก่อนในส่วนของส่วนผสมเนี่ยที่เขาเอามาใช้แทน BHA นะครับคือสิ่งที่เรียกว่า Salix Alba Bark นะครับหรือว่าสารสกัดจากต้น willow อ่านผิดขออภัยนะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือสารที่ชื่อว่า bakuchiol หรือว่า bakuchiol นะครับอันนี้ถ้าเกิดว่าอ่านผิดขออภัยจริงๆนะทุกคนตัวนี้เนี่ยมันเป็นสารสกัดจากต้นบาชีนะครับเขาเอามาแทนตัวเรตินอลนั่นเองซึ่งทั้ง2ตัวนี้ครับเป็นสารสกัดที่ได้มาจากธรรมชาติทั้งคู่เลยแล้วก็เป็นสารที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องสิวโดยตรงด้วยเนาะก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยผลัดเซลล์ผิวยังอ่อนๆเนาะแล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยมีรูขุมขนที่กระชับลงเล็กลงแล้วก็ช่วยลดความมันช่วยลดเชื้อแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิวแต่ที่สำคัญก็คือไม่ทำร้ายผิวนั่นเองครับตอนนี้เนี่ยก็เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะเข้าใจคอนเซปต์คร่าวๆของแบรนด์เขาอะไรต่างๆนานาแล้วเนาะแต่ทีนี้กัสก็เชื่อว่าบางคนนะครับก็อาจจะเกิดเป็นข้อแบบสงสัยขึ้นมาในใจว่าแบบตังหงิดตังหงิดว่าเอ๊ะแล้วมันจะดีจริงๆหรอคือแน่นอนว่ามันอ่อนโยนจริงแหละแต่ว่ามันจะดีจริงๆไหมหรืออะไรยังไงไหมแล้วก็จะรู้ได้ยังไงว่ามันอ่อนโยนจริงๆไม่เกิดการระคายเคืองจริงๆจะรู้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวกัสเองอ่ะก็เป็นหนึ่งในคนที่ถามแบบนั้นนั่นแหละครับทุกคนกัสก็เลยตัดสินใจที่จะถามไปทางพี่แอลนะครับว่าอ้าวพี่แล้วอย่างนี้เนี่ยจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะปลอดภัยจริงๆอะไรต่างๆนานาสิ่งที่พี่เขาตอบมานะครับว่ามันได้ผลหรือไม่ได้ผลก็คือเขาส่ง งานวิจัยนะครับมาให้กัดดูเลยว่าเนี่ยเขาอะเอาไปทำการวิจัยมาแล้วว่ามันได้ผลเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ 1 2 3 4 ซึ่งกัดประทับใจมากทุกคนเอาจริงๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตอนที่กัดถามเขาว่าอ้าวแล้วเรื่องการระคายเคืองล่ะว่ามันจะไม่ระคายเคืองต่อผิวของเราอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนแรกๆกัดก็คิดว่าเขาก็คงจะตอบเป็นปากเปล่ามั้งว่าอ๋อโอเคเขาก็คงแบบทดลองมากับตัวเองแล้วว่ามันไม่ระคายเคืองอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่ได้ตอบกลับมาเนี่ยไม่ใช่ครับทุกคนคือว่าพี่แอลเนี่ยเขาบอกเลยนะครับว่าเขาส่งผลิตภัณฑ์ทุกตัวของเขาก่อนที่จะวางขายนะครับไปทำการทดสอบที่สถาบัน Dermscan Asia นะครับซึ่งเป็นสถาบันที่เขาทำการทดสอบเรื่องนี้โดยเฉพาะอยู่แล้ว แล้วก็เป็นสถาบันที่มีการควบคุมนะครับแล้วก็ดูแลโดยแพทย์ผิวหนังด้วย แล้วก็ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของเขาเนี่ยก่อนที่จะวางขายผ่านการทดสอบตรงนี้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอาตรงนี้มารับประกันได้ว่าไม่เกิดการระคายเคืองแน่นอนถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ของเขานะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่กัสค่อนข้างประทับใจนะครับก็คือว่าพี่แอลเนี่ยเขาบอกว่าก่อนที่เขาจะออกมาเนาะเขาได้มีการทดลองใช้กับตัวเองแล้วคืออย่างนี้ครับทุกคนในส่วนของการทำสกินแคร์เนี่ยแน่นอนแหละว่าตอนนี้แบรนด์ไทยมันเกิดขึ้นมาเยอะมากครับแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าเจ้าของแบรนด์ทุกคนเขาจะใช้เนาะบางคนเนี่ยเขาก็อยากที่จะมีแบรนด์เป็นของตัวเองเพื่อที่จะหาเงินเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวหรือว่าอยากรวยอะไรอย่างเงี้ยอย่างเดียวก็แค่ออกมาแล้วก็ขายไปแค่นั้นเองถูกต้องไหมก็ไม่ได้แบบว่ามีการแบบใช้เองหรืออะไรเองถูกต้องไหมครับแต่กับของพี่แอลเนี่ยไม่ใช่ครับเพราะว่าเขาเนี่ยทดลองใช้เองนะครับแล้วก็ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันทุกๆวันเลยนะครับอันนี้ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราค่อนข้างประทับใจมากๆเพราะว่าเราเห็นถึง passion ในการทำแบรนด์ของเขาจริงๆคือไม่ได้ทำขึ้นมาแค่เพื่อเงินแล้วก็จบไปแต่ว่ามันเป็น passion มันเป็นสิ่งที่อยู่ในใจของเขาจริงๆอันนี้คือเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าประทับใจมากๆนะโอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็จบในส่วนของการที่เราเล่าถึงเรื่องของแบรนด์หรือว่าส่วนผสมอะไรต่างๆนานาไปแล้วใช่ไหมทีนี้มาเข้าสู่ใน part ของการรีวิวกันบ้างก็แล้วกันเนาะอย่างที่บอกไปว่ากัสอะลองใช้2ตัวนี้นะครับมาประมาณเดือนหนึ่งได้แล้วนะครับซึ่งถามว่ากัสรู้สึกยังไงและกัสรู้สึกว่าเขาน่าซื้อไหมหรือว่ามันมีความพิเศษวิโสหรืออะไรพวกนี้ยังไงบ้างนะฮะตัวกัสเองเนี่ยก็จะขออนุญาตบอกเอาไว้ตรงนี้เลยว่าโดยส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยค่อนข้างเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจนะครับแล้วก็น่าซื้อมากๆนะครับกับกลุ่มคนที่อยากจะรักษาสิวเนาะแต่ว่ากลัวว่าสิวจะเห่อหรือว่ากลัวว่าจะมีผลข้างเคียงหรือทำให้ผิวบางหรือว่ากลัวนั่นกลัวนี่เยอะแยะไปหมดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าสารแต่ละอย่างเนี่ยเขาคัดมาอย่างดีมากๆแล้วก็ที่สำคัญคือผ่านการทดสอบการระคายเคืองมาแล้วด้วยตัวนี้เนี่ยนอกจากเขาจะใส่พวกสารที่ช่วยในเรื่องของการรักษาสิวต่างๆนานามาแล้วเนี่ยเขายังใส่พรีไบโอติกมาด้วยครับทุกคนซึ่งตัวพรีไบโอติกเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการสร้างระบบนิเวศหรือว่า microbiome ที่ดีให้กับผิวของเรานะครับก็เลยจะทำให้ผิวของเราเนี่ยดีขึ้นอย่างยั่งยืนแล้วก็เป็นองค์รวมอย่างที่บอกไปนั่นเองนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเขายังใส่ตัว Royal Jelly นะครับที่เป็นนางเอกของแบรนด์เขามาด้วยนะฮะแล้วก็ยังมีวิตามิน B3 มี B10 นะครับแล้วก็ allantoin มาด้วยนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะช่วยทำให้ผิวของเรานะครับมีความแข็งแรงมากขึ้นนะฮะแล้วก็ยังช่วยลดการระคายเคืองให้กับผิวของเรานะครับแล้วก็ยังช่วยลดรอยสิวให้กับเราได้อีกด้วยครับทุกคนซึ่งถามว่าจริงไหมนะครับก็อย่างที่ตัวกัสเองนะได้เคยใช้ตัวนี้เนี่ยมาทั้งหมดนะครับประมาณ 3-4 สัปดาห์ได้แล้วเนี่ยนะฮะก็อยากจะบอกว่าเขาก็สามารถที่จะทำได้จริงเพราะว่าตัวกัสเองเนี่ยตอนที่เริ่มใช้เขาเลยนะครับกัสมีสิวขึ้นมาตรงนี้ครับเป็นสิวที่เป็นแบบสิวอักเสบเลยอ่ะนึกภาพออกปะซึ่งกัสเนี่ยก็ใช้ทั้ง2ตัวนี้นะครับมาอย่างต่อเนื่องมากๆแล้วก็ใช้ตัวเจลแต้มสิวของเขาอะทาแบบนวดๆคึงๆตลอดทั้งวันเท่าที่จะสามารถทาได้เลยนะฮะซึ่งหลังจากเวลาที่ผ่านไปประมาณ3วันเท่านั้นเองรู้สึกว่าบริเวณสิวตรงนี้เนี่ยมันแห้ง มันแห้งเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้นิ้วอะสะกิดหัวออกมาได้เลยอะไม่ต้องแบบว่าใช้ไม้กดอะไรเลยอะสิวมันออกมาง่ายมากเวอร์แล้วก็พอมาถึงตอนเนี้ยที่ผ่านไป4สัปดาห์แล้วเนี่ยเราก็กลับมาย้อนดูอีกทีหนึ่งเนาะว่าเอ้ยตรงนี้มันเป็นยังไงบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเดี๋ยวกัดขึ้นภาพให้ดูนะครับก็จะเห็นได้ว่าสิวอะมันไม่ทิ้งรอยเอาไว้เลยอะทุกคน ก็เลยรู้สึกว่าน่าประทับใจนะกับผลิตภัณฑ์2ตัวนี้นะฮะอันนั้นก็คือจุดหนึ่งที่กัดชอบจากเขาเนาะแต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่ชอบมากๆเลยก็คือว่ากัดใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยไม่รู้สึกถึงคือเรียกได้ว่าไม่มีอาการแพ้ไม่มีอาการคันไม่มีอาการสิวเห่อไม่มีความแบบระคายเคืองอะไรใดๆเกิดขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่กัดรีวิวพวกผลิตภัณฑ์รักษาสิวเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่ากัดไม่ได้มีเอฟเฟกต์ในเรื่องของการสิวเห่อก็จริงแล้วก็ช่วยรักษาสิวได้ก็จริงมันดีก็จริงนะครับแต่ว่ากัดเนี่ยใช้แล้วรู้สึกว่ามีอาการแสบๆคันๆขึ้นมาบ้างนิดนึงแต่ว่าตัวนี้ระหว่างใช้อะคือไม่มีเลยครับผมดังนั้นนะครับโดยสรุปทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับถ้าคุณเป็นคนที่กำลังมีสิวอยู่แล้วอยากที่จะรักษาสิวด้วยตัวเองแต่กลัวว่าสิวจะเห่อหรือจะแพ้หรือมีอาการคันหรือว่ากลัวว่าสิวจะหนักขึ้นกว่าเดิมเนี่ยผลิตภัณฑ์ของ Her Hyness ตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆนะครับสำหรับตัวเซรั่มตัวนี้นะครับราคาเขาอยู่ที่ 1,290 บาทนะครับแล้วก็ในส่วนของเจลแต้มสิวตัวนี้อยู่ที่หลอดละ 390 บาทเอาเป็นว่าถ้าใครนะครับที่อยากจะสนับสนุนแบรนด์ของคนไทยที่เกิดขึ้นมาจากความตั้งใจจริงๆกันก็แนะนำให้สนับสนุนแล้วก็อุดหนุนเขาเลยนะครับสามารถไปซื้อเขาก็ได้เลยที่วัตสันนะครับทุกสาขาเลยแล้วก็รวมถึงช่องทางออนไลน์ต่างๆนานาที่กัดได้ทิ้งเอาไว้ใน description เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหวันนี้นะครับทุกคนเรียกได้ว่าเป็นคลิปที่อัดแน่นอัดเต็มจริงๆนะครับไม่ได้ทำคลิปแบบนี้มานานมากๆกัดใช้เวลาในการเตรียมตัวหาข้อมูลแล้วก็แบบทำความเข้าใจรวมถึงเรียบเรียงทั้งหมดนะครับนานมากทุกคนเกือบเกือบเดือนได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นคลิปที่กัดเองเนี่ยรู้สึกว่าตั้งใจมากๆนะครับแล้วก็อยากจะมอบอะไรหลายๆอย่างให้กับคุณผู้ชมเนาะคือไม่ใช่แค่ว่ามารีวิวผลิตภัณฑ์รักษาสิวอะไรอย่างเงี้ยอย่างเดียวแต่ว่ากัดเนี่ยอยากให้เห็นถึงความตั้งใจแล้วก็ passion ในการทำงานของเจ้าของแบรนด์ด้วยเนื่องจากกัดว่าตรงนี้มันน่าสนใจมากๆแล้วก็เชื่อว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะไปจุดประกายความฝันหรือว่าการอยากที่จะทำอะไรบางอย่างในตัวของคุณผู้ชมก็ได้ก็เลยตัดสินใจที่จะเอาตรงนี้มาเล่าให้ฟังนั่นเองแต่แน่นอนครับว่าคลิปในวันนี้เนี่ยก็คงจะต้องจบลงแล้วนะครับไม่อย่างนั้นคลิปมันจะนานไปกว่านี้นะครับเอาเป็นว่าสุดท้ายนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์วิดีโอนี้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะแล้วก็ในคราวหน้าเนี่ยจะเอาตัวไหนหรือว่าเอาของแบรนด์อะไรมารีวิวหรือว่าเอามาเล่าให้ฟังกันอีกก็ติดตามกันให้ได้เลยนะครับวันนี้กันไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ